ใบละ50เอาใบหนึ่งพี่
ใบ25 บาท
เอาใบหนึ่งค่ะ
อ๋อ99เองเหรอครับ
4 ใบ
4 ใบ99 บาท โอ้99 บาทเองพี่คุณนัท <laughs> ซื้อแจกเปล่า
25 บาทเองใครเอาหมอนว้าว
คุณนัท4 ใบ25 บาทเองควักมา
ใบละ25 บาท4 ใบ99
4 ใบ99เม
ใครบอกจะซื้อเดี๋ยวพี่อ่อนจะแจกคนละชุด
ปะทูจะอาบน้ำเหรอ
ใช่ค่ะ ร้อนมากเลย อ๋อขอตรงนี้ครบเลยค่ะ
ยังไงล่ะ
เชิญครับเชิญสอดแทรกเลยครับ โอ้อาหารเยอะมาก
ขอรอดไหมคะ
โอ้พี่อ่อนแบบว่ามาทานด้วยกันครับ
โอ้กินส้มตำเย้ายวนหัวใจรวยมากมาย
ลีลาฮาร์ดล็อก
เราจะถ่ายตอนนางแบบกินข้าวนี่แหละครับ
ห้องเฮานั่งหัวโต๊ะ
มื้อนี้พี่ต้นจ่ายใช่ไหม
ไม่ อุ้ยอร่อยมากเลย ยังไง อร่อยมากเลย
นี่นะมาแล้วครับของจริงอยู่นี่ครับ
อันนี้ที่เราใช่ไหม มาแรงอารมณ์เสีย ฟองเบียร์ มากินเร็ว ถ่ายรูปก่อน
เคี้ยวกันให้สวยๆนะนางแบบ
รัศดรเยอะ
โมเดลเคี้ยวกันให้สวยๆนะจ๊ะ
เหนื่อยไหม